รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้รายการมรดกไทยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งสถานที่ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของมรดกทางวัฒนธรรมไทย คุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อหนังใหญ่วัดขนอนกันไหมครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักพร้อม ๆ กันเลยครับ เมื่อพูดถึงสมบัติทางวัฒนธรรมไทย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นการแสดงชั้นสูงของจังหวัดราชบุรี ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากหนังใหญ่ที่เริ่มมีการแสดงมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย นับเป็นมหรสพที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าหนังใหญ่มีประวัติมาอย่างยาวนาน แล้วคุณผู้ชมอยากทราบไหมครับว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นของการทำหนังใหญ่ที่วัดแห่งนี้ วันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากพระครูพิทักษ์ศิลปาคม ท่านเจ้าอาวาสวัดขนอน มาเป็นผู้ให้ความรู้ในเรื่องประวัติความเป็นมาของหนังใหญ่ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ขอเจริญพร
ทราบมาว่าที่วัดแห่งนี้ยังมีการแสดงมหรสพหนังใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะขอเจริญพรว่าวัดเราเนี่ยเราจะจัดการอนุรักษ์ หนังใหญ่นะครับ ซึ่ง เมื่อเรามีการอนุรักษ์หนังใหญ่ที่เป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงเนี่ยเป็นการเล่นของหลวงเนี่ย แล้วการอนุรักษ์ก็คือรักษ์ศิลปะต่างๆ ที่มันอยู่บนตัวหนังใหญ่ นะครับตั้งแต่5แขนงด้วยกันตั้งแต่หัตถศิลป์นาฏศิลป์คีตศิลป์วาทศิลป์ที่เรามีการอนุรักษ์อยู่เนี่ยนะครับ เมื่อเราอนุรักษ์แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะนำไปสู่สายตาประชาชนก็คือการแสดง ถ้าเรามีการแสดงเนี่ยคนเราจะได้เห็นในเรื่องรูปแบบของการแสดงให้คนได้เห็นว่าหนังใหญ่นะเขาแสดงกันอย่างไร นะมีบทบาทอย่างไรนะแสดงในวาระอะไร เราจึงจัดการแสดงหนังใหญ่ให้กับทุกคนได้ชมกัน
ครับ แล้วเป็นมาอย่างไงหนังใหญ่ถึงได้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับท่าน
วัดขนอนเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งด่านเก็บภาษีอากรเราเรียกว่าด่านขนอน วัดก่อนชื่อวัดกานอนมาเปลี่ยนเป็นชื่อวัดขนอนเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5นะเราเป็นด่านขนอนเนี่ยทำให้มีคนเข้ามาค้าขายมีคนเดินทางผ่านมา แล้วก็มีคนเอาหนังใหญ่ มาถวายวัดไว้ในสมัยนั้น ประมาณสัก10 กว่าตัว หลังจากที่เราเลิกด่านในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยด่านที่อยู่ตามหัวเมืองก็ถูกยกเลิกไป ด่านขนอนที่อยู่วัดขนอนเราเนี่ยก็ถูกยกเลิกไป เมื่อด่านถูกยกเลิกไปเนี่ยนายด่านก็ไปรับราชการอยู่ในเมืองราชบุรี มาในช่วงหนึ่งก็กลับมาวัดขนอน มาเห็นครูโขนครูหนังเนี่ยชื่อครูอ่างนะครับมาเจอหนังที่วัดขนอนเนี่ย แล้วตอนแรกก็มาเจอหนังวัว ครูอังก็เลยว่าเอ๊ะหนังเยอะเนี่ยอยากจะทำหนังตะลุงถวายหลวงปู่กล่อม หลวงปู่กล่อมที่เป็นอดีตเจ้าวาดวัดขนอนอยู่ที่เนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าหนังตะลุงชาวบ้านเขามีกันทั่วอยากจะทำหนังตัวใหญ่ๆอย่างที่เขามาถวายไว้ตอนนั้นน่ะก็เลยได้มีการชักชวน
อืม
ชุมชนนะก็มีชาวบ้านในเขตอำเภอโพธารามในเขตอำเภอบ้านโป่งสมุทรสงครามมาช่วยกันทำ
ครับ
นะเพราะว่าครูอังคนเดียวเนี่ยบอกทำไม่ได้แต่หลวงปู่กล่อมเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการแกะสลักหนังในเรื่องของช่างด้วยหลวงปู่กล่อมท่านแล้วก็ทำด้วยนะ
ครับ
แต่ว่าครูอังนี่เป็นหัวหน้าก็เลยทำหนังใหญ่ชุดวัดขนอนเนี่ยขึ้นมาในยุคนั้นเราเรียกว่าชุดหนุมานถวายแหวนนะครับมีอายุกว่า100 ปีในปัจจุบันนี้
แล้วในปัจจุบันนะครับคนที่แสดงหนังใหญ่เนี่ยมาจากไหนกันบ้างครับท่าน
หนังใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากโครงการอันสืบเนื่องมาจากโครงการพระดำริในสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระองค์เนี่ยมีพระดำริให้จัดการอนุรักษ์หนังใหญ่วัดขนอนในสมัยนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2532 เรามีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะเป็นฝ่ายสนองโครงการพระดำริการสนองโครงการพระดำริก็คือมีคณะมัณฑนศิลป์ได้จัดให้มีการทำหนังใหญ่ชุดใหม่ขึ้นมาไว้แสดงแทนชุดเก่าและหนังใหญ่ชุดเก่าเนี่ยพระองค์ก็ได้ตัดกับคุณหญิงไขศรีศรีรุน
ครับ
ได้ให้มาทำพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยเป็นที่เก็บตัวหนังใหญ่ที่เราเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลังเนี้ยเป็นตัวหนังใหญ่ชุดเก่าที่มีอายุกว่า100 ปีเป็นหนังใหญ่ชุดแรก สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านมีพระดำริว่าห้ามนำออกไปแสดง
ครับ
ให้เก็บรักษาไว้ให้เป็นการดูแล
ครับ
และที่แสดงกันชุดใหม่ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันที่เราแสดงกันทุกวันเนี่ยก็คือเป็นชุดใหม่ที่พระองค์ท่านมีพระดำริให้ทำขึ้นมานะให้สร้างขึ้นมาใหม่โดยมหาวิทยาลัยศิลปากร เยาวชนชุดที่กำลังแสดงอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นอันสืบเนื่องจากโครงการพระดำริตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 สมัยก่อนอาจารย์ได้ช่วยกันฝึกเพราะอาจารย์เองก็เป็นคนเล่นหนังใหญ่มาก่อนครูพื้นบ้านก็คือครูฉลาดถาวรนุกูลพงศ์ก็มาฝึกฝนกันที่วัดขนอนมันอยู่ได้เพราะว่ามันมีคนเคยเล่นมา
ครับ
แม้หนังใหญ่จะเลิกไปแต่ว่าเขาเคยเล่นมาในอดีต ก็กลับมาชักชวนกันมาใครที่มีความสามารถเราก็ยกย่องให้เป็นครูพื้นบ้าน แล้วก็ให้ฝึกหัดเยาวชนโดยโรงเรียนวัดขนอนในการฝึกหัดเรียนรู้หนังใหญ่ในปัจจุบันนี้เราถือว่ามันเป็นสมบัติของชาติ ที่พวกเราท่านทั้งหลายต้องร่วมกันอนุรักษ์หนังใหญ่ก็คือศิลปะที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเป็นวัฒนธรรมการแสดงของชาติไทย
ครับ
วัฒนธรรมตรงนี้อาจารย์กล่าวว่ามันเป็นศิลปะของชาติไม่ใช่ของวัดขนอนโดยตรงดังนั้นจึงอยากฝากให้กับทุกท่านได้ร่วมกันและก็ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมรักษางานศิลปะตรงนี้ไว้นะก็ขอฝากไว้ขอเจริญพร
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าอาวาสมากนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องประวัติความเป็นมาของหนังใหญ่ให้ผมและคุณผู้ชมได้รับฟังกัน ก็ขอกราบลาพระอาจารย์ครับ และตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ด้านหน้าของโรงมหรสพหนังใหญ่วัดขนอนแล้วนะครับด้านในจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องรามเกียรติ์ตอนสืบมรรคานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ให้เสียงพากย์มาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ครับเชิญพี่แนะนำตัวได้เลยครับ
ครับก็ผมชื่อทศพรแพรทองนะครับชื่อเล่นชื่อว่าตั้มครับ
ครับพี่ตั้มครับผมอยากสอบถามว่าเรื่องที่เราได้แสดงไปเมื่อกี้นะครับชื่อเรื่องว่าอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์นะครับในตอนหนุมานถวายแหวนซึ่งตอนหนุมานถวายแหวนเนี่ยถ้าเราเริ่มทำการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ในกรณีของหนังใหญ่นะครับมันก็จะอยู่ประมาณ3ชั่วโมงหนังใหญ่เนี่ยมันเป็นการแสดงที่ถ้าดูโดยปกติแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มีความบันเทิงสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดดูในกรณีศึกษาหรืออะไรเนี่ยนะครับ มันทำให้มีความน่าเบื่อเราต้องมาดูการแสดงที่มันยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจัดมาเป็นชุดสั้นๆนะครับเพื่อให้การแสดงเนี่ยมันกระชับ นะครับแล้วก็ให้ผู้ชมเนี่ยยังรู้สึกยังมีจิตใจจดจ่ออยู่กับการแสดงเราก็เลย จัดขึ้นมา เป็นเพียงชุดสั้นๆในส่วนของการแสดงในกรณีศึกษาครับผม
ครับผมแล้วอยากทราบอีกว่าพี่ตั้มได้เริ่มฝึกการแสดงเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วการฝึกเนี่ยยากมากไหมครับ
ก็เริ่มแสดงเนี่ยไปประมาณป.5 หรือป.6 ในช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่วัดขนอนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทางวัดขนอนได้รับหนังใหญ่ชุดใหม่จาก องค์สมเด็จท่านนะครับสมเด็จพระเทพนะครับพระองค์เนี่ยมีพระดำริว่า หลังจากที่ให้เก็บหนังใหญ่ชุดเก่าไปแล้วเนี่ยแล้วก็ ให้นำหนังใหญ่ชุดใหม่มาแสดงพร้อมกับให้ทางวัดกับโรงเรียนเนี่ยได้มีการฝึกในเรื่องของนักเรียนก่อนนะครับที่โรงเรียนวัดขนอนในเรื่องของการ เชิดหนังใหญ่นะครับในเรื่องของดนตรีไทยแล้วก็ในเรื่องของการแกะสลักหนังใหญ่คือผมเป็น ชุดแรกที่มาร่วมในโครงการคือเราก็เลยเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นคือจุดแสดงคือตรงนั้นมาถึงปัจจุบันนี้เลยครับ
ครับผม เนื่องจากมีสื่อใหม่เข้ามาเยอะมากนะครับทำให้การแสดงศิลปะทางวัฒนธรรมเนี่ยมีความสนใจลดน้อยลงนะครับ พี่ตั้มอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่บ้างครับ
ก็ ในส่วนของวัดขนอนเองเนี่ยก็คือ ทางวัดขนอนยังเป็นงานแบบธรรมเนียมนิยมแบบโบราณ
ครับ
นะครับคือในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีสื่อมี สิ่งออนไลน์หลายๆอย่างเข้ามาทำให้เราเนี่ยอาจจะหรือทุกๆคนอาจจะลืมคือรับวัฒนธรรม ทุกเชื้อชาติ แต่บางทีอาจจะลืมของไทยเราก็คืออยากให้ทุกคนก็คืออยากฝากไว้นะครับ คือถ้ามีโอกาสหรืออยากจะศึกษาหรืออะไรเนี่ยก็คือมาที่วัดขนอน
ได้เลย
เพราะว่าทางวัดขนอนนี่คือ ก็พร้อมนะครับที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลในเรื่องของการแสดงหนังใหญ่นะครับ
ครับผม งั้นถ้าทางคุณผู้ชมเนี่ยอยากมารับชมการแสดงครับสามารถมาได้ในวันและเวลาใดบ้างครับพี่ยอด
ก็ในรอบปกตินะครับรอบปกติของวัดขนอนที่สามารถเข้าชมโดยที่ไม่ต้องแจ้งทางวัด
ครับ
หรือถ้าจะแจ้งก็คือในกรณีที่มาสัก100 คนขึ้นไปในเรื่องของสถานที่นะครับ เพราะว่า รอบปกติของวัดขนอนเนี่ยจะมีวันเสาร์ 10 นาฬิกานะครับวันที่ 11 นาฬิกาแล้วก็ในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรอบเปิดก็คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าชมตามเวลาที่ทางวัดกำหนดเอาไว้ได้เลยครับผมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมเรื่องราวของหนังใหญ่ที่เราได้พามาชมกันในวันนี้หนังใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นมรดกที่สืบทอดแต่ยังคงเป็นวัฒนธรรมไทยที่มีคุณค่าและควรอนุรักษ์ไว้นั่นเองครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะเดินทางไปที่ใดติดตามชมได้เร็วๆนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ